สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ล้างพิษรัฐธรรมนูญ ต้องล้างด้วยรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ เพื่อให้ทฤษฎีที่ว่าโดยการล้างพิษรัฐธรรมนูญด้วยรัฐธรรมนูญ ตามที่ผมเคยพูดถึงเมื่อตอนที่แล้ว มีความชัดเจน และเป็นรูปธรรมมากขึ้น ผมจึงลองยกร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับล้างพิษรัฐธรรมนูญ มาขึ้นมาพอเป็นสังเขปเพื่อช่วยกันพิจารณาดังต่อไปนี้ครับ มาตราหนึ่ง รัฐธรรมนูญนี้เรียกว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พุทธศักราช มาตราสอง รัฐธรรมนูญนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตราสาม ให้ยกเลิกความในมาตราสามศูนย์เก้า และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน บรรดาการใดๆ ที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมาย และชอบด้วยรัฐธรรมนูญ รวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าว ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ ให้ถือว่าการนั้น และการกระทำนั้น สิ้นสุดความชอบด้วยกฎหมาย และชอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้นับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ มาตราสี่ ให้ความในประกาศของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉบับที่สามสิบลงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉบับที่สามสิบเอ็ดลงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งผลกระทบของการใช้บังคับและการดำเนินการ รวมทั้งกระบวนการยุติธรรมที่ต่อเนื่องจากการดำเนินการตามประกาศฉบับดังกล่าวทั้งหมด เป็นอันสิ้นผลไป โดยให้ถือเสมือนว่า ไม่เคยมีการใช้บังคับของประกาศดังกล่าวมาตั้งแต่ต้น และให้คืนสิทธิและอิสรภาพตลอดจนปลดเปลื้องพันธะผูกพันทางคดี แก่บรรดาบุคคล ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้บังคับและการดำเนินการตามประกาศฉบับดังกล่าวด้วย ทั้งนี้นับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เหตุผล หนึ่ง บทเฉพาะกาลมาตรา สามศูนย์เก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ก่อให้เกิดระบบสองมาตรฐานในการปฏิบัติต่อบุคคล ที่มีส่วนในการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวเนื่อง และเป็นผลพวงจากการรัฐประหารดังกล่าว ตลอดจนบรรดาองค์กร ที่ได้รับแต่งตั้งโดยคมช.ทั้งหลายทั้งหมด ได้รับความคุ้มครองโดยบทนิรโทษกรรมแบบรวบยอด ต่อการกระทำความผิดทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ในขณะที่บุคคลในคณะรัฐมนตรีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหาร หรือแม้แต่บุคคลในครอบครัว หรือพรรคการเมือง หรือนักการเมืองที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ต่างถูกผลักไสต่างถูกถูกผลักให้ตกเป็นจำเลย เป็นผู้ต้องหา เป็นผู้ถูกกล่าวหา เป็นผู้ถูกร้อง โดยกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมาย หรือแม้แต่ระบบศาลและกระบวนการยุติธรรม ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม โดยที่องค์กรนั้น ได้รับความคุ้มครองในลักษณะที่ทำอะไรไม่ผิดไปตลอดการบังคับใช้ของมาตรา สามศูนย์เก้า ดังกล่าว ด้วยเหตุนี้ จึงมีความจำเป็นต้องยุติระบบสองมาตรฐาน หรือการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเสียตั้งแต่บัดนี้ เพื่อให้กระบวนการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และกระบวนการยุติธรรมตามปกติ ได้ขับเคลื่อนต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพเที่ยงธรรม และไม่เป็นสองมาตรฐานอีกต่อไป พูดง่ายๆคือ ยกเลิกระบบรัฐธรรมนูญซ้อนรัฐธรรมนูญนั่นเอง สอง ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉบับที่ สามสิบ ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในวงเล็บ ตั้งตั้งคตส และประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉบับที่ สามสิบเอ็ด ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในวงเล็บตั้งปปช.มีเป้าหมายที่จะไล่ล่าและบ่อนทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหาร ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า นับตั้งแต่การหลังการรัฐประหาร และหลังการใช้บังคับของบรรดาประกาศและบทบัญญัติดังกล่าวมาเป็นเวลาหลายปีนั้น ได้ก่อให้เกิดความแตกแยกร้าวลึกในสังคมไทย อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การต่อสู้แย่งชิงอำนาจและป้องกันตัวเองของแต่ละฝ่ายก็เข้มข้นรุนแรงและน่ากลัว จนบางครั้งนำไปสู่เหตุการณ์วิกฤตนองเลือด อันนำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและร่างกายของประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ด้วยเหตุนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเพื่อคลายปมเงื่อนของความขัดแย้ง และลดความเครียดแค้นชิงชังกัน ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่ความปรองดองระหว่างคนในชาติ เพราะตกมาถึงวันนี้ คงเป็นที่ประจักษ์แก่คนไทยทั้งประเทศ รวมทั้งต่อสายตาชาวโลกแล้วว่าความขัดแย้ง และการต่อสู้กัน โดยใช้ทั้งกฎหมาย รัฐธรรมนูญ ความรุนแรง การปลุกระดม รวมทั้งนำเอาสถาบันสำคัญสำคัญของชาติ มาเป็นเครื่องมือและอาวุธในการห้ำหั่นประหัตประหารกันอย่างเอาเป็นเอาตายนั้น ในที่สุดก็ไม่มีผู้ชนะ มีแต่ผู้แพ้ และที่จะแพ้แน่ๆ แพ้มากที่สุดคือประเทศชาติและประชาชนนั่นเอง ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าล้างพิษรัฐธรรมนูญด้วยรัฐธรรมต้องล้างด้วยรัฐธรรมนูญก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ